รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
วันนี้รัฐบาลหนุนเกษตรกรภาคเหนือเพื่อฟื้นฟูสวนลำไยไร่ละ 1,000 บาท แต่ไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนนะคะ เรื่องนี้ครม.ได้เห็นชอบโครงการพัฒนาสวนลำไยคุณภาพค่ะ เพื่อสนับสนุนเกษตรกรใน 8 จังหวัดภาคเหนือ ก็ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แพร่ น่าน พะเยา และตากนะคะ โดยการตัดแต่งทรงพุ่มช่อผล ฟื้นฟูสวนลำไย เพื่อเพิ่มคุณภาพผลผลิตและรายได้ของเกษตรกรค่ะ ส่วนเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการต้องขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนค่ะ ภายในปี 2568 และไม่มีประวัติการเผาพื้นที่การเกษตร และต้องผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการ 3 ระดับก่อนนะคะ จึงจะได้รับเงินสนับสนุนไร่ละ 1,000 บาท และไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนค่ะ โครงการนี้มุ่งลดปัญหาผลผลิตล้นตลาด ราคาตกต่ำ ส่งเสริมการบริหารจัดการสวนลำไย เพื่อสร้างรายได้ความมั่นคง และยกระดับคุณภาพลำไยไทยในตลาดโลกค่ะ โดยกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการนะคะ ทั้งนี้เกษตรกรผู้ปลูกลำไยใน 8 จังหวัดภาคเหนือที่สนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดและสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ และสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านค่ะ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.thaigov.go.th ค่ะ